เพื่อส่งเสริมมาตรฐานทางเทคนิคของการรักษาเนื้องอกมะเร็งแบบบาดแผลเล็กพัฒนาอย่างเป็นระบบ และมีบทบาทที่ดีขึ้นในการรักษาเนื้องอกอย่างครอบคลุม การประชุมวิชาการแห่งเอเชียเรื่องการสลายก้อนมะเร็งด้วยความเย็นครั้งที่ เจ็ด จัดขึ้นที่กรุงปักกิ่ง โดยมีผู้เชี่ยวชาญที่มีชื่อเสียงในการรักษาเนื้องอกมะเร็งเฉพาะจุดและการรักษาแบบบาดแผลเล็กจากทั่วเอเชีย ได้ทำการแลกเปลี่ยนทางวิชาการและบรรยายที่ยอดเยี่ยมในหัวข้อเทคโนโลยีใหม่ที่ก้าวหน้า และแนวคิดใหม่ในสาขาที่เกี่ยวข้องได้แก่ผู้อำนวยการสวีเค่อเฉิง ผู้อำนวยการหนิวลี่จือ และรองผู้อำนวยการเหลียงปิงแห่งโรงพยาบาลมะเร็งฟูด้ากว่างโจวเข้าร่วมการประชุมและกล่าวปฐมทัศน์ ในพิธีเปิดการประชุมซึ่งดำเนินการโดยศาสตราจารย์นิโคไลคอแพนจากสถาบันการรักษาด้วยความเย็นนานาชาติกรุงเวียนนาประเทศออสเตรีย ศาสตราจารย์สวีเค่อเฉิงจากโรงพยาบาลมะเร็งฟูด้ากว่างโจว ศาสตราจารย์เสี่ยวเย่วยงจากศูนย์การแพทย์แห่งแรกของโรงพยาบาลแห่งประเทศจีนกองทัพประชาชน และประธานการประชุมศาสตราจารย์หวังหงวูจากโรงพยาบาลตงจือเหมินแห่งมหาวิทยาลัยการแพทย์แผนจีนแห่งปักกิ่ง ต่างกล่าวสุนทรพจน์ในการต้อนรับผู้แทนที่เข้าร่วมจากทั่วเอเชียตามลำดับ ในการประชุมผู้อำนวยการสวีเค่อเฉิงได้แนะนำประสบการณ์ของโรงพยาบาลมะเร็งฟูด้ากว่างโจวในการรักษาเนื้องอกมะเร็งด้วยการสลายด้วยความเย็นในช่วง ยี่สิบ ปีที่ผ่านมา และแบ่งปันเกี่ยวกับผลของการรักษาด้วยความเย็นโดยไม่ใช้ความเย็น เป็นการบำบัดด้วยสลายที่ใช้อุณหภูมิต่ำเฉพาะจุดเพื่อกำจัดเนื้องอกมะเร็ง เมื่อเปรียบเทียบกับแอนติเจนที่สูญเสียสภาพอื่นๆที่ได้รับโดยใช้วิธีสลายก้อนเนื้อด้วยความร้อน การรักษาด้วยความเย็นจะมีผลดีต่อภูมิคุ้มกันมากกว่าการสลายแบบอื่นๆ การสลายก้อนมะเร็งด้วยความเย็นไม่เพียงแต่กำจัดเนื้องอกแต่ยังปล่อยแอนติเจนกระตุ้นเซลล์ภูมิคุ้มกันของร่างกายและส่งเสริมการทำงานของระบบภูมิคุ้มกันอีกด้วย นอกจากนี้การร่วมกับการรักษาอื่นๆจะเป็นแนวทางการพัฒนาที่สำคัญของการสลายก้อนมะเร็งด้วยความเย็นอีกด้วย ตัวอย่างเช่นไซโคลฟอสฟาไมด์ในปริมาณเล็กน้อยถูกนำมาใช้ทางคลินิกเพื่อควบคุมและเพิ่มภูมิคุ้มกัน ในเวลาเดียวกันเนื่องจากสามารถรักษาโครงสร้างตามธรรมชาติของแอนติเจนของเนื้องอกได้ดี และมีแนวโน้มที่จะสร้างการตอบสนองทางภูมิคุ้มกันอย่างต่อเนื่อง และก่อให้เกิดผลแอบโคพรมากกว่าการแช่แข็งด้วยความเย็นจึงเหมาะสมกว่าสำหรับการใช้ร่วมกับการบำบัดด้วยภูมิคุ้มกันหลายชนิด ปรึกษาโรคมะเร็งฟรีโทร ศูนย์ เก้า สี่ สอง สอง หนึ่ง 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 หก เก้า หรือ ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า แปด ศูนย์ สาม เก้า เก้า แปด